ระหว่างมามึงเปลี่ยนไฟมาอยู่ตรงนี้ก่อนเนี่ย เร็วๆเออไม่ต้อง ก่อนช่วยพี่ยกอันนี้หน่อยเดี๋ยว
ใครมีมีคนดู
หรือเอามาหน้าไหนจ้ะ
ปิดไฟตรงโรงครัวเลยตรงนั้นนะ ไม่ต้องเปิดแล้ว
ไปฟังนะ ไปฟัง
ได้ไหมโทรศัพท์แม่มายืมก่อน
ไม่นะ
โทรศัพท์
ไม่ไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ ก็พูดคุยกันในยามดึกด้วย นะครับ น้องเฟิร์สอยู่ไหมน้องเฟิร์สตอนนี้ยังอยู่กับคนเมืองลับแลอยู่นะ พี่ พี เอฟ ซี สถานที่ก็เป็น ในเมืองลับแลนั่นแหละนะครับคือตอนนี้น้องเฟิร์สได้ไปรักษาตัว กับชาวเมืองลับแลอยู่นะเขานัดผมในภายในเจ็ดวันซึ่งในเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ยตรงกับวันพระซะด้วย นะครับ ผมไม่รู้นะว่าเขาจะรักษาด้วยวิธีไหนผมก็จะรอ จดจ่อนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี
อืม อืม
ก็ล่ำนอนแล้วนะ ก็ล่ำนอนอยู่ข้างล่างนู่น ผมก็ไม่ได้ลงไปแล้วนะครับ คือผมล้านะวันนี้คือเดินขึ้นเดินลงจนเหนื่อยล้านะรู้สึกล้ามาก นะครับ ก็ล้ำอยู่ไหมอยู่นะครับพี่ ก็ล้ำอยู่นะ โอเคครับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันด้วยนะครับและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ พี่ พี เอฟ ซี ฝากติดตามนะเดี๋ยวอีกเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ยคงจะได้เจอน้องเฟิร์สนะครับ เดี๋ยวนี้ยังตามกระแสอยู่ไหมครับ คือไม่รู้นะพี่พี่ น้องเฟิร์สเป็นไงบ้างตอนนี้ผมก็ไม่ทราบอาการนะครับพี่แต่คร่าวๆคือตอนนี้น้องได้รักษากับชาวเมืองลับแลอยู่นะแต่ที่เราเจอในคลิปก็น้องก็ดีขึ้นมากนะคือแบบรู้สึกตัวอะไรหมดแล้ว นะครับ สู้ๆนะคะขอบคุณครับ ไปเมืองลับแลเล่าให้ฟังหน่อย ก็ พี พี เอฟ ซี นะคือในเมืองเนี่ยมันมีบ้านนะครับเป็นบ้านแบบเราเลยนะเป็นบ้านแบบบ้านทรงเก่าอ่ะ พี พี เอฟ ซี ไม่เชิงไม้ฟากไม่เชิงแบบปูนอะไรเป็นเสาแบบท่อนใหญ่อะ แล้วบ้านเนี่ยไม่ใช่หลังเล็กๆเลย บ้านเนี่ยค่อนข้างหลังจะใหญ่พอสมควร นะครับ พี พี เอฟ ซี แล้วใน ในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยจะมีคนอยู่ประมาณสัก เจ็ดคน หรือมากกว่านั้นนะ แต่ไม่ต่ำกว่าเนี้ย เพราะว่าผมมองเข้าไปนี่คือแบบ ทางเนี่ยเป็นลูกรังคือแบบอลังการมากในเมืองนั้น แล้วเนี่ยพวก ของเครื่องใช้เนี่ยคือแบบตกแต่งสวยงามมากเลย พี่ พี เอฟ ซี คือแบบโอ้โหสุดยอดอะ ผมไม่เคยเจอกับตาเลยแบบเนี้ย แล้วทางเข้าเมืองเนี่ย คือแบบยังไงอะ คือ ผมอธิบายไม่ถูกจริงๆอะ มีจริงๆเหรอครับเมืองมันมีจริงนะพี่ พี เอฟ ซี ผมเจอกับตาเลยนะครับ ผมอยากให้ ไปฟันคอปอบรอชมคลิปในเร็วๆนี้นะพี่ พี เอฟ ซี ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปเกี่ยวกับปอบนะรอติดตามในเร็วๆนี้เดี๋ยวในเที่ยงคืนนี้เนี่ย ผมต้นมันบาสเดี๋ยวเราจะขึ้นไปลุยกัน เราเตรียมของกันเสร็จแล้วนะครับ มีด แล้วก็มีดหมอเนาะต้นมัน
ใช่ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเตรียมตัวขึ้นไปหลังเที่ยงคืนนี้แหละนะครับก็เลยต้องมานั่งพูดคุยกับพี่ พี เอฟ ซี ระหว่างรอนี้นะพรุ่งนี้เช้าประมาณสัก สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวจะมีคลิปยายปอบนะพี่ พี เอฟ ซี สวัสดีครับสองหนุ่มสู้ๆป้านก อยู่ปทุมจ้าครับป้านก น้องต้นไม้ก็นั่งข้างๆผมเลยนะ
ครับสวัสดีครับ ไอ้สานี่ไปไหนก็ไม่รู้
ครับ เอาปืนยิงเลยไม่มีอะดิพี่ พี เอฟ ซี ถ้ามีเนี่ยก็คงจะดีนะ ก็ปืนที่พี่ พี เอฟ ซี เห็นในคลิปนั่นก็จะเป็นฝั่งพม่าซะส่วนใหญ่นะ เพราะฝั่งไทยเนี่ยกฎหมายค่อนข้างเคร่งครัดนะครับเรื่องนี้นะ มันต้องแบบมีใบปสามปสี่ในการครอบครองนะครับ ผมไม่สามารถมีได้เพราะว่า
อาจารย์
อ่าอายุก็ไม่ถึงนะครับ หลายๆปัจจัยนะพี่ พี เอฟ ซี ทำให้ผมไม่สามารถ ซื้อปืนเป็นของตัวเองได้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่ามีเลยนะมันอันตรายพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปลุยแล้วนะหลังเที่ยงคืนเนี่ย ไปเผชิญหน้ากับ ยายปอบกันนะต้นมัน
ใช่
ป้านกดูทุกวันจ้าขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาหนังสติ๊กยิงก็ได้จัดไปพี่ หนังสติ๊กนะ ขอให้พระคุ้มครองทั้งสามคนเลยนะครับขอบคุณครับก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในพรุ่งนี้ด้วยนะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะเดี๋ยวจะขึ้นไปลุยหรือว่าไปล้างแค้นยายปอบให้น้องเฟิร์สกัน นะครับพี่ พี เอฟ ซี ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่บาสอยู่ไหมครับ อยู่นะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ใครอะใคร
ไม่รู้
น่ะ
อย่างน้อยใช้แค่ อะไรเนี่ย ใช้แค่ป้องกันตัว ใช่ไหมครับ อืม ไม่ให้ใครทำร้าย อ๋อ เข้าใจ
ไว้ก็
ระเบิดลูกบอลเลยค่ะ ครับผม
สวัสดี
ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
ร้อยเจ็ดหกท่านครับ สู้ๆค่ะ
ดูทุกวันรักษาตัวเองด้วยครับผมครับ
พี่
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวประมาณห้าทุ่มก็ห้าทุ่มครึ่งก็เดินขึ้นไปละ
ใช่ครับ
พอกว่าจะถึงก็ใช้เวลาอยู่นะ
นะ
พี่ พี เอฟ ซี แล้วอีกเจ็ดวัน ผมก็ไม่รู้นะว่าคนเมืองลับแลเนี่ยจะรักษาน้องเฟิร์สด้วยวิธีไหน แต่แกคือบอกเราเนี่ยคือจะบ่มรักษาด้วยสมุนไพรเนาะต้นมัน
ใช่ครับ
คือพวกผมก็ไม่รู้นะว่าแกจะรักษาด้วยวิธีไหนบ้างนะ แต่คร่าวๆคือเมื่อตอนกลางวันหรือว่าเห็นที่เรานำน้องเฟิร์สขึ้นไปเนี่ย เขาก็แบบมีเซนส์อยู่นะ คือน้องเฟิร์สก็ลุกขึ้นมาอยู่นะครับ
ใช่
พวกผมก็แบบปาฏิหาริย์พอสมควร ไม่เคยเจอแบบนี้ แล้วก็ตอนนี้น้องเฟิร์สนะ ไม่อยู่กับเรานะ พี่ พี เอฟ ซี อยู่กับชาวเมืองลับแลอยู่นะครับ น้องเบิร์ดสู้ๆค่ะ ครับขอบคุณครับ ถ้าไปกลางคืนแล้วจะเห็นมันไหมลูก น่าจะเจอนะ เพราะส่วนมากที่ผมไปก็จะหลังเที่ยงคืน ก็หลังเที่ยงคืนนะ บางเหตุการณ์นะครับ
ไป
พี่บาสก็ไปด้วยนะครับ สวัสดีจ้าน้องเบิร์ดและ
ไม่ได้ไป ไปได้ลูก
ทุกคนด้วยนะ สวัสดีครับ
เพลงเอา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 ตามเอา
ไปดูในลิ้นชักมีตังค์อยู่ใต้เสื้อผ้า อยากเห็นกอลัมก็พักผ่อนนะพี่พี่
เอาสองเอาสองร้อยอ่ะกว่า
เอฟ ซี ผมต้องขออภัยจริงๆนะ เพราะว่าสองทุ่มกว่าก็ดึกแล้วนะครับ น้องก็นอนพักแล้วด้วย เพราะว่าน้องก็ล้าจากการเล่นของเด็กๆนะ เพราะเด็กก็ส่วนมากก็เล่นกัน น้องก็นอนอยู่ข้างล่างนะ อยู่กับพวกน้องบานนั่นแหละนะครับ เพราะว่าน้องเฟิร์สก็ไม่ได้นอนกับน้อง น้องเฟิร์สก็ไปรักษาตัว คือผมจะบอกนะ กอลัมเนี่ยดูแลน้องเฟิร์สดีมากนะครับ ดีกับผมอีกนะ ผมบอกตรงๆเลย คือแบบเช็ดตุงเช็ดตัวนะ คือดูแลน้องแบบเพื่อนซีเลยอะ่ะ เดี๋ยวว่างๆผมจะถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมนะ ตอนน้องสองคนเนี่ยเล่นกันแล้วผมจะแอบถ่าย มีท่านไหนอยากจะดูบ้างครับ ผู้หญิงสวยที่สุดคือ
โอ้โห ลูกอยู่มาหมดลูกอ่ะ
เอาลูกบอลจุด โอเคพี่ ลูกบอลจุดเลยใช่ไหมครับ
นี่แหละเปิดเปิดตู้ใหญ่
อยู่ในตู้ใหญ่ประมาณอยู่ข้างล่างเสื้อ เอาประทัดโหลุยเลยใช่ไหมพี่ เอฟ ซี คืนเนี้ย
ข้างบนลูกข้างบนในชั้นอะเออนี่แหละ
ของจริงไหมครับ แล้วแต่นะพี่ เอฟ ซี พิจารณาผม ผมก็อธิบายไม่ถูกหรอก บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อผมนะ บางคนก็หาว่าผมปัญญาอ่อนก็มีนะครับ ก็พิจารณา
เออ
นะครับ คือบางคอมเมนต์ก็ด่าผมเจ็บอยู่นะ ของจริงไหมก็จริง
สี่ร้อยอะ
มีกี่ร้อย ผมเอากี่บาท
อะไรข้ออะไรที่เหลืออีกสองร้อยอะพวก
เนี่ยให้ไปคนละร้อย เอาของพี่ไปเก็บด้วย
ให้ไปคนละเท่าไหร่
วันไปซื้อของด้วยจะขึ้นไปป้าไปป้อม ให้ไปคนละร้อยไปซื้อของ ผมอยากดูรอชมพรุ่งนี้เลยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ใครที่อยากจะดู ป่าปอบรอชมคลิปเต็มพรุ่งนี้เลยนะครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงเนี่ยผมลงอย่างแน่นอนนะครับ พรุ่งนี้เราพรุ่งนี้เราก็ลงคลิปเลยเนาะคืนนี้เราเราก็ลุยเลยนะพอพี่บาสก็ไปซื้อของแล้วอะ ก็จะมีมีดใบนี้แหละ ที่ไปกับเราด้วย อุ่นใจนะถ้ามีมีด นะสวัสดีคนดูทั้งสองร้อยกว่าท่านด้วยนะครับ เคยโดนทำร้ายไหมครับก็โดนนะเคยโดนนะครับ หอยสวัสดีค่ะขอให้น้องเฟิร์สหายไวๆครับขอบคุณครับพี่ พี เอฟ ซี คือ ร้อยกว่าท่านเนี่ยผมขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับ พรุ่งนี้ทำคลิปกอลัมน์ได้ไหมครับเดี๋ยวจะมาดูได้ครับพี่ พี เอฟ ซี ใครอยากจะดูกอลัมน์นะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าสิ้นถ้าสินค้า ไม่มีอะไรให้คืออะไรครับผมงงมากเลย กอลัมน์ไปไหนกอลัมน์พักผ่อนแล้วนะครับกอลัมน์นอนหลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน้องต้นไม้ก็จะไปนอนกับกอลัมน์ละพอน้องต้นไม้อยู่ข้างล่างกอลัมน์
ใช่
แล้วปกติก็จะมี น้องเฟิร์สไปนอนด้วยแต่ในค่ำคืนนี้คงจะไม่มีเพราะน้องเฟิร์สก็ไปรักษาตัวกับชาวเมืองลับแล นะครับพี่ พี เอฟ ซี เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ ที่มีความสุขกับชีวิตครับผมผมติดตามพี่แล้วครับขอบคุณครับ มามา พี เอฟ ซี อยากจะถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยว อ่าเที่ยงคืนเนี่ยห้าทุ่มกว่าเนี่ยผมก็ต้องเดินทางแล้วนะครับ อยู่จังหวัดอะไรครับอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอสวนผึ้งเลย นะครับ พี เอฟ ซี ก็ตอนนี้เนี่ยอ่าฝนตกแล้วหมอกเนี่ยมีทุกวันนะ พี พี เอฟ ซี แล้วใครไม่มีสถานที่เที่ยวเนี่ยผมก็มีแนะนำอยู่สถานที่หนึ่งนะครับห้วยข้องหมูแคมปิ้งนะ ตอนตื่นเช้ามาเนี่ยบรรยากาศสดชื่นติดลำธาร นะครับพิมพ์ไปได้เลยนะเพจ Facebook ห้วยข้องหมูแคมปิ้งนะครับแล้วตอนเช้าเนี่ยทะเลหมอกก็เจอนะครับหมอกหนาเลยนะครับ สนับสนุนทางไหนน้อง ทักเพจผมมาได้เลยนะครับ พี พี เอฟ ซี ครับ เบิร์ดเดินป่าล่าผี วี สาม นะใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับ น้องเบิร์ดขยะ น้องเบิร์ด อะไรเนี่ย ยายใช่ไหมครับ ยายถาม น้องต้นมัน มีพี่ชายใช่ไหมจ๊ะ มีพี่ชายใช่ไหมต้นมัน
เป็นน้องชายครับ
น้องชายใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องต้นมันมีน้องชายหนึ่งคนนะ แต่ตอนนี้คือเดินทางเข้าไปเยี่ยมไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ฝั่ง
ก็ลองฟัง
ฝั่งนู้นก็รบอยู่นะ
ปะทะกันอยู่นั่นเอง ก็ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราค่อยเดินทางไปเยี่ยมน้องกับพ่อนะ
ใช่
พี่เป็นเพื่อนกับพี่สอนเหรอครับ ก็รู้จักกันนะ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรประมาณนี้นะครับ เป็น บ้านอะไรประมาณนี้ แต่รู้จักกันมานานพอสมเท่าไหร่นะครับ น้องเบิร์ดครับลุงผีโพง ที่ไปตาย ที่พี่แฝดเด็กใจช่วยเหลือ ผมไม่ทราบนะ ชอบดูพี่เบิร์ดมากลง ลงมากดีกว่าคนอื่นๆ ครับ ขอบคุณครับ ผมกดติดตามแล้วครับ ขอบคุณครับพี่ พี่ต้นมัน พี่ต้นมัน กอลัมเป็นคนป่าเหรอ ผมก็อธิบายการใช้ชีวิตของกอลัมไม่ถูกหรอก พี เอฟ ซี โดยมากแล้วกอลัมเนี่ยมันจะใช้ชีวิตคล้ายๆเผ่ามนุษย์กินคน คือล่าสัตว์เป็นอาหารนะ ประมาณนี้แล้วเขาเนี่ยจะก่อไฟกันไม่เป็นนะต้นมัน
ใช่ครับ
จะกินของดิบซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยรับประทานของดิบเลย เราก็เลยดูเหมือนกันแบบดุร้าย ก็ภาษาผมเรียกกอลัมนะครับ กอลัมคือคนที่ไม่ได้ผ่านแบบเทคโนโลยีมา หรือว่าอยู่ในป่าจนนานเป็นชนเผ่าไปชนเผ่าหนึ่งนะ ก็คือชนเผ่ากอลัมอะไรประมาณเนี้ย พี เอฟ ซี นะ แล้วกอลัมเนี่ยใช้ชีวิตโดยการกินเนื้อนะ เนื้อสดๆนะครับ ถ้าเป็นคนก็กิน ถ้าเป็นเด็กก็กิน คือมันจะมีวิชา อ่า พิธีบูชายัญโดยเด็กด้วยนะครับ ที่มันดังๆอยู่พักหนึ่งที่มันจับเด็กไปนั่นเองนะครับ พี พี เอฟ ซี อยู่สองคนเหรอครับ น้องบาสไปซื้อของอยู่นะครับ พี่ไปล่าสมิงหน่อย ก็รอให้ถึงวันพระก่อน เดี๋ยวเราจะไปค้างคืนในสำ อ่า ห้างผมนะครับ เราต้องไปซ่อมแซมอีกมากมาย พี่หล่อจังขอบคุณครับ ต้นมันก็หล่อนะ ต้นมันหล่อกว่าผมอีกนะ ใช่ไหมต้นมัน
ไม่ใช่ครับ
ใช่ พี่บาสอยู่นะพี่ พี่บาสไปซื้อของอยู่นะครับ พี่ครับ เก็บตังค์ เก็บตังค์ซื้อเลย คืออะไรครับผมงง อ๋อ มีปืนไหมครับ ผมไม่มีนะพี่ มีปืนก็มีแต่ปืนยิงปลานะครับ ฉมวกยิงปลานะครับ แล้วก็พวกฉมวกดำปลาอะไรประมาณนี้นะครับ พี พี เอฟ ซี ครับ
โรเบิร์ตทูทู
เดอะไซเนอร์ซีละ พี่อยู่ไหนผมอยู่บ้านนะครับ แล้วอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับ ต้นมันไม่อยู่กับแดงแล้วหรอ ต้นมันก็ไปมานะครับ ก็ไปเที่ยวหาเพื่อนแดงบ้างมาอยู่กับผมบ้างนะครับ ก็ไปมานะครับ วันหน้าสู้เองเลยอย่าให้เด็ก ครับผมก็ต้องขออภัยในเรื่องนี้ด้วยนะ ที่ปล่อยให้น้องเฟิร์สเนี่ยไปเผชิญหน้ากับปอบผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ ระวังตัวด้วยนะ ไปบ้านยายปอบอันตรายลูก ต้องไปกันหลายคนก็ในคลิปนี้พวกผมก็ไปหลายคนอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงประมาณนี้นะ ผมหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านี้ไม่ไม่เกินเที่ยงแน่นอน น่าจะมีคลิปยายปอบ ในค่ำคืนนี้หลังเที่ยงคืนเนี่ย ประมาณเที่ยงคืนนั่นแหละ พี พี เอฟ ซี เดี๋ยวก็จะไปลุยกันนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ราราชสีห์เหรอครับ ราชสีห์หน่อยครับ เมืองลับแลมีจริงไหมลูก ก็มีนะ ผมสำหรับความเชื่อผมผมผมเจอกับตาแล้วไง ผมเห็นคือแบบในเมืองเนี่ยมันมหัศจรรย์เป็นแบบบ้านเรือนไทยอ่ะ พี พี เอฟ ซี ผมเรียกชื่อถูกอ่ะเป็นบ้านเรือนไทย แบบหลังใหญ่นะ แล้วไม่ได้มีแค่หลังเดียวด้วย มีประมาณสักเก้าหลังได้นะครับ แล้วคนเนี่ยค่อนข้างจะอาศัยกันเยอะพอสมควร แล้วในบ้านเนี่ยจะมีรั้วเป็นหลังๆ แล้วมีแบบ เอ่อขออนุญาตพูดนะครับ มีควายวัว เกวียนของใช้เก่าๆเนี่ยเยอะนะครับ มีช่างตีมีดด้วยนะ ผมพูดไว้เลย คือแบบการใช้ชีวิตเหมือนคนร้อยกว่าปีเลยนะ พี พี เอฟ ซี คือแบบอลังการอะผมพูดเลย ไปกี่คนครับ คืนนี้เนี่ยไปสามคน ไปลุยกันสามคน แล้วจะ จะไปล้างแค้นให้น้องเฟิร์สด้วยนะครับ พี่เป็นคนทำให้ผมกลัวผี อย่ากลัวผี สู้ๆนะ สู้ๆครับ อย่าไปกลัวมันผี แค่เป่าก็กระเด็นแล้วนะ ผมไปศึกษาอยู่ ผมได้แบบอ่าเห็นมีแบบพวกอาจารย์ใหญ่ๆนะเขาสอนมา คือคนเนี่ยก่อนตายเนี่ยมันจะมีมวลแปลกๆอยู่นะครับ พี พี เอฟ ซี เป็นมวลแบบชนิดที่เรา มันเป็นแบบจุดด่างๆคล้ายๆวิญญาณอะพอเราเราตายปุ๊บวิญญาณจะออกไหมแต่พอเราวิญญาณยังอยู่กับตัวเนี่ยมันจะหนักนะพอเราวิญญาณออกเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าน้ำหนักเนี่ยประมาณเท่าไหร่ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งมั้งประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่เห็นไหมเห็นไหมพี่ เอฟ ซี พลาหมอผีเนี่ยพลาเขาจะไปปราบผีเนี่ยเขาจะใช้โดยการเป่านะคือผีเนี่ยมันจะเบามากๆเป่าปุ๊บกระเด็นเลย ผมไปฟังมานะแต่ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่าก็เลยเอามาเฟิร์สเป็นไงบ้างก็ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่นะครับพี่ พี เอฟ ซี ต้นมันน่ารักมากๆเลยลูกเบิร์ด อยู่กับพี่เบิร์ดสบายไหม ไม่
เออ
ผมเคย
สบายครับ
เห็นพี่ยิงปืนแล้ว ผมใช่แต่ปืนที่ผมยิงเนี่ยไม่ได้อยู่ฝั่งไทยไงมันเป็นอยู่ฝั่งพม่านะครับก็เลยกล้ายิงนะฝั่งรัฐพม่าเนี่ยเขาจะไม่เคร่งครัดสักเท่าไหร่เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมันเป็นแบบเถื่อนกันอยู่แล้วรบกันเยอะมากนะครับ ให้สองคนถือกล้อง โอเคนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะขอตัวเตรียมตัวเดินทางขึ้นไปปราบยายปอบก่อนนะครับ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมในพรุ่งนี้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับไลฟ์นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพวกผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเวลาผมลงคลิปปอบพรุ่งนี้จะได้ไม่พลาดกันและอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องต้นมันด้วยนะครับ
ใช่ครับประมาณป่าครับ
โอเคครับเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลา พี เอฟ ซี แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ